แกะมา แกะไง ดูเลย มันขึ้นดิ เอออืม
นี่ต้องเจียนี่ เจียกล้องเขาดีกว่า
อืม เอาหันหันไปพุ่นเลย เสียง ลองหันเสียงมา เยี่ยมกับมาโซ่ จะดีมาอยู่ในวิ่งเลย คล้ายๆกัน เสียงแบบนั้น มันว่าวนะ มันคล้ายๆมันว่าว ว่าว นะนะ อันนี้คือเรียกพี่เนาะ อันนี้คือสำเนียงเรียกของมัน นอนดีนะกับกัน แต่ถ้ามันว่าวนี่คือ ใส่ขาตก เล็กเล็กเล็ก ครับ เหยียบนิดเดียว <laughs> มันมันมัน น้องต่อทำดีแล้วนะครับ มัน ค่อยขยับเข้าทีละนิดทีละนิดก้าวเหยียบนะครับ
ไม่กระโดดนะ
<laughs> มันไม่กระโดดเหยียบครับมันก้าวเหยียบครับมันก็ให้จะรวบ ครึ่งตัวมัน เนาะ เอาไปหมายอื่นหมายอื่นนกเยอะแยะครับเขาชวาครับกำลังกำลังมันครับต่อเขาชวาไม่มีใครต่อครับเขาชวา <laughs> นี่ครับ นี่เยอะแยะครับโน่นครับบนหลังคาโน่นอีกเยอะแยะนะครับเขาชวา โน่นครับสามตัว อยู่ตรงนี้ก็มีอีกนะ บนหัวที่ว่า นั่งรอเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวจะไปข้างหน้านู่นต่อไปเรื่อยๆครับ โอ้ยเหยียบนิดเดียวครับค่อยก้าวเข้าทีละนิดทีละนิดครับโอ้ย
เหลือแต่ขนเนาะ
โอ้ได้แต่ขน เจ้าพริกลาบถ้าไม่ได้ลาบแล้ววันนี้ <laughs> โอเคนะครับ
เอ้ดูป่ายนี่
มันเหยียบปลายน้อยเดี๋ยว
ขนป่ายนี่
อ่า เดี๋ยวเออเนี่ยตรงๆอืม
เดี๋ยวตรง
ขึ้นเลย หัน อ้อมขึ้นมา
นี่ทหารออกกันนี่เออใส่ลายให้กัน
เออลาย แต่ดูเขาตัวนี้เขาสีอะไรไปไปมา
นี่กันนี่นี่ฮะนี่บัว
จะน้อย ครับเรียบร้อยนะครับ ต้องรีบนะครับ กลัวมันหลุดครับเหมือนเมื่อกี้นะครับ ดุเด็ดเผ็ดมันครับคู่นี้ สุดยอดครับสุดยอด เสียงดีนะครับตัวนี้เสียงดี เซตเสียงแตกแน่ตัวนี้ เสียงแตกจะไปหัดเล่นบ้างครับ <laughs> นี่ครับ นี่ จะมุนออกเลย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 น้อยน้อยเดี๋ยวน้อยเดี๋ยว อ่ะแล้วจับตัวเลย จับตัวโอ้โหเสียงดีนะครับตัวนี้เสียงดี โอเคสิบสามนาที กล้องไม่ตัด อ่ะไปดูด้านนอก นี่ครับ
อย่าอย่าอย่า
เด็ดนะครับตัวนี้เด็ดนะครับพูดแรงไม่ได้ครับ <laughs> เอาพอเดี๋ยวซอยหลอกคอก็ โอ้แดงสวยเลยนะครับดูครับ เอากลางปีกด้วยเอา โอ้โหแดงสวยแล้วครับตัวนี้ ก็ดูไม่เป็นนะครับเขาชวาแต่ว่ารู้แต่ว่าสวยนะครับตัว เงยหน้าขึ้นดูดิ สร้อยรอบคอไหม ไม่มีใครต่อ เออโอ้แดงสวยตัวนี้แดงสวยมีไอ้อย่างห้อง
เกือบ
ที่บ่เหมือนเขา
เกือบหลอกคอเหมือนกันนะนี่
บอกมันตึงประมาณเนี้ยจะเอา ตัวนี้เป็นเสียงกลาง ก้องๆเลยครับตัวนี้เด็ดๆเลยครับ นี่ครับ เสียงแตกแกก็ว่าจะเลี้ยงครับช่วงนี้ ลองเลี้ยง นกต่อดูบ้างเพราะว่านกต่อมันราคาแพงสิบสี่เส้น
เก้า สิบ เอ็ด สิบสองนะสิบสามนะ
สี่ก้า
สิบสามไหม
แต่ว่ามันจะสิบสี่นะน้องนับผมเนี่ยมันสิบสี่
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ครับ
อ่าสิบสี่เขาชวาหางมีสิบสี่เส้นครับ
โอ้มีหนักตัวเนาะ
เราพูดในนะอ่ะลองลองลองเอาจดนกต่อดู นกตัวนี้เป็น นกที่ว่าเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายนี่ขนาดผิดมือนะครับไม่ใช่เจ้าของจริงนะครับก็ยัง มาอยู่กับผมได้ประมาณอาทิตย์นึงครับนี่ขนาดเซียนแท็กบังคับนะครับวันนี้ วันนี้ขนาดเซียนแท็กขับเคลื่อนนะครับก็ยัง ก็ยังเล่นกับเซียนแท็กนะครับ เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวมันจะกลัว นะเดี๋ยวไปหมายหน้าดีกว่าตัวนี้เด็ดแน่นอนเอาใส่อย่างดิ เออมีถุงมีถุง นี่ครับดูครับตะกร้ารถมีแต่อุปกรณ์ต่อๆทั้งนั้นนะครับมีหูแกหนูครบบุ <laughs> แน่นอน หวบหวบหวบเออเอาครับตัวนี้ ที่จริงก็น่าจะได้สองแล้วนะครับนี่ออกมาช่วงบ่ายโมงนะครับดูอากาศครับฝนตกปล่อยๆนะครับ กะว่าจะกินข้าวแล้วออกมาเอา ออกมาก่อนครับค่อยไปกินข้าว ก็น่าจะได้สักสองสามตัวก็จะกลับโม้ไปก่อนครับสายโม้เจ้าพริกลาบครับเจ้าพริกลาบ เจ้าพริกลาบสายเมียนายสายโม้ครับ <laughs> เดี๋ยวไปต่อกันข้างหน้าครับ นี่โอเคนะครับ โอ้ เซ็งนะครับฝนตกครับ นี่ครับ จะได้ครับฝนตกครับต้องกลับก่อนนะครับ กล้องจะพังนะครับ ปิดก่อน เซ็งเลยนะครับ ก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สรุปแล้วก็คือได้ตัวเดียวเนาะ
เข้าสองอะไรตัว
อ่า อ่าข้าวสองได้หนึ่งตัว ไป เก็บ เจ้าพริกลาบนะครับเจ้าพริกลาบ ของเซียนแท็กนะครับ มาต่อนกกับเซียนแท็กนะครับ นี่ครับเสียงดีเลยครับ เอาจะเลี้ยงอย่างก่อนตัวนี้เอาก่อน มันไม่อย่างไส้อีก เอามายุ่งเอามา เอาสรุปแล้วก็เลี้ยงต่อ <laughs> เสียงดีฮะเสียงไม่ดีก็ให้จะปล่อยอันนี้มันเสียงดีอะ ตามนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับต่อนกเขาชวาครับ ส่วนใครถูกใจ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ต่อไปครับคลิปต่อ นกเขาชวาครับกับเก่งของเมืองแพร่ระเบิด คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับขอบคุณครับ สวยสวย